พอแล้วพอแล้วพอแล้วนะ เดี๋ยวไปทำเลย ไป
ไปสวัสดีครับครัวลุงเด่น Family
<laughs> สวัสดีค่ะ
เย็นแล้วไปเดินตลาดกันหน่อยไหมวันนี้
ไป
ไปเดินตลาดกันหน่อยวันนี้ติดไฟมาแล้วนะพี่น้องเมื่อคืนนี่วันนี้ให้ช่างมาติดไฟ4หลอด
โอ้
สว่างสวยแล้วคืนนี้
เมื่อวานเนี่ยว่าค่อยได้อันกินตามมาคงมันมืดเนาะ
ครับ ก็บ้านที่เราก็มาต่อเติมเสร็จหมดแล้วนะ
ช่างเขาติดแล้ว ค่ะ ว่างเยอะเลย
กว้างกว้างคนเยอะเลยนี่ครับ เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นหินเป็นอะไรอยู่เนี่ยหญ้าเป็นหญ้ารกๆอยู่ วันนี้ก็เลยไปต่อเติมเรียบร้อยไปเดินตลาดหนองบัวแดงกันแป๊บนึง
ค่ะ
หาซื้อกับข้าวกับปลามากินกันดีกว่า
ทำแล้วทำแล้วก็ต้องหากับข้าว
ไปหาซื้อผงมีของมาฝากเราไง ใครเอาอะไรมาฝากน้องเด่นนะ
ต้องขอบคุณแม่พอลลี่ของโยชิเนาะ
มาจากดอยเทอดไทยครับ
ค่ะนี่
เขาเอาแม งอะไรเนี่ย
ญี่ปุ่น
เราจะรังสรรค์เมนูจากของฝากนี่แหละครับวันนี้
บ่ฮู้ว่าคนไทยเอิ้นว่าหยัง
นี่
ญี่ปุ่นคนอีสานเอิ้นญี่ปุ่น
จิ้งหรีดยักษ์ มันเยอะเขามาฝากเยอะมากเลยอะไร อะไร
หนอน แมงห้อง
ไม่มีหรอก
มี
ปะ
หยังวะ
มันก็อยู่กับใบไม้มานิดหน่อยมันไม่ใช่หรอกมันเป็นตัว
แมนหาเบิ่งโลด
จีปม
ญี่ปุ่นอะไร
ทำน้ำพริกไหม นี่หน่อต้ม นี่อะไรอย่างงี้นะ
ค่ะ เอานี่ไป ไอจีให้มันหอมจักหน่อยแล้วก็มาตำ
เดี๋ยวชวนจิงดามากินข้าวที่บ้านเราเดี๋ยวนึ่งข้าวนึ่งปลากันครับวันนี้
อู้แซ่บเหรอน้ำพริกญี่ปุ่นหากินยาก
นั่นเป็น100 ตัวนั่นนะก็หลายร้อยบาทนั่นนะวันนั้นพี่ซื้อตัวละ4 บาทนะ
ก็แม่เห็นลุงเดชว่าลุงเดชไปซื้อเขาตัว4 บาทว่ะแม่ว่า
ดูแม่ดูอยู่เหรอ เอา
ก็เลยเอามาฝากลุงเด่นอ่ะ
<laughs>
ก็เลยถามว่าแม่อยู่ข้างบนเยอะไหมว่าแม่ว่ามีเยอะแต่ว่า ไม่ต้องไปหรอกลูกมันเหนื่อยว่ะ
อ๋อ
นี่รูมันยาวขนาดนั้น
ปลาดู
เนี่ยเขาไปขุดกันมา
เดี๋ยวไปดูดิแกกลับไปจำนู้นเดี๋ยวเผื่อมีเสื้ออะไรไปฝากเขาหน่อยไป
ค่ะก็ไม่แน่ใจว่ากลับหรือยังนะ
ไป เดี๋ยวไปเดินตลาดหนองบัวแดงกันครับพี่น้องวันนี้
เอากระเป๋าแป๊บนึง
เอารถไปทำมานะครับก็เลยเพิ่งกลับมาเอารถไป ติดสติกเกอร์ขอบคุณน้อง เจ้าของร้านสติกเกอร์นะร้าน G Design อะไรเนี่ยเขา ออกแบบสติกเกอร์ให้โรงเรียนฟรีนะครับเพื่อนๆ FC ท่านไหนสนใจอยากจะได้สติกเกอร์มาติดรถติดลาอะไรเงี้ยติดโลโก้ติดอะไรเงี้ยก็ ไปสั่งได้เลยนี่สวยไหมเห็นไหม นี่เดี๋ยวให้ลองไฟลองปิดดู
เขาทำโลโก้ได้เหมือนลุงเด่นเลยเนาะ
เหมือนไหม
เหมือน
เธอจะเอาของไปส่งด้วยเหรอ
นี่ของกล่องนึง
คนละเส้นทางกันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเอาไว้เลยรถก่อนก็ได้
เดี๋ยวให้น้องไฟขับไปเลยลองปิดประตูโชว์หน่อยดิว่ามันเป็นยังไงป้ายสติกเกอร์เราเนี่ย
แป๊บนึงนะ
นี่ของเตรียมใส่รถเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ตู้แช่ แอร์จะทำเป็น camper van แบบเต็มๆนะครับพี่น้องนี่ เราปิดดูหน่อย ชัวร์โอ้โห ดูสติกเกอร์เป็นยังไง นี่ใครเจอก็ทักทายกันได้นะครับครัวลุงเด่นสัญจรนะฮะจะไปไหนไม่รู้สัญจรไหม
ตรงเนี้ยช่วงนี้มันเหมือนลุงเด่นอ่ะ
หน้าผากเหรอ
อืม
เขาก็เอารูปพี่มาวาดไง นี่เป็นรูปที่ไปเที่ยวเวียดนามนะเนี่ยใส่เสื้อ
อ๋อ ใช่ใช่เสื้อสีส้ม
เขาก็เอารูป แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้สติกเกอร์พวกนี้คือเขาก็เสื้อตอนผมไปเที่ยวเวียดนามมาผมไปยืนอยู่ถ่ายกับวิวสักที่น่ะเขาก็ไปแกะแกะมาแล้วก็ให้มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ออกแบบมาเป็นอย่างนี้ครับนี่
เออเก่งนะเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวดู นี่ละ นี่ มีทั้งสติกเกอร์ใหญ่เล็กสติกเกอร์ใหญ่ นี่อันเล็กนี่ก็มี
อืม อันเล็กนี่เราไปติดกับอะไรเนี่ย
ผมไม่ได้ส่งให้ FC นะเพราะว่า ผมก็จะเอาเวลาเราไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เขามีแปะๆกันไงแล้วก็ไปฝากแล้วก็ไปแปะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปแปะกับเขา
ไป
ว่าลุงเด่นมาแล้วนะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม <laughs>
ใช่เคยไปเที่ยวมาแล้วนะอันนี้มันเหลืออันหนึ่งอันนี้ถ้าอยากเอาใส่ด้านหน้าสวยไหม
ไม่ขอไปติดไอ้นั่นได้ไหมเนี่ย
อะไร
เออมันใหญ่เกินนะ
พี่ว่าจะไปติดด้านหน้าดูดีไหม
ตรงกระจกนี้เหรอ
ตรงเนี้ยลองดึงเอาจากถุงมาหน่อย เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อก็น่ารักอยู่นะ
ลองใส่ดู
ก็โอเคอยู่นะ
ลองดูว่ามันดูดีหรือเปล่า
พ่อใหญ่เด่นสัญจร
แต่ว่าเนี่ยถ้าติดอย่างเงี้ย
เอ้ยก็โอเคนะ
อย่างงี้ เนี่ยอย่างเงี้ยดูดีไหม เดี๋ยวค่อยคิดไปตลาดกันดีกว่าเดี๋ยวของจะหมดซื้อผักซื้อปลา มากินกับจิกกุงหลวงครับวันนี้ เราจะขับรถให้พี่ขับ
เด่นค่ะเลย เด่นถนัดกว่า
ตอนนี้โล่งหมดแล้วนะพี่น้องไม่เหลืออะไรแล้วเห็นไหมจะเป็นพร้อมจะเป็น camper van นะครับหลังคาเลื่อหมดละ
เห็นแล้วละออก
สาย ไฟนี่คือเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเขาทำเขาก็จะเก็บให้เองตอนนี้นี่ คุณเด่นก็ไปติดจอมาใหม่ไปติด กล้องถอยหลังตอนนี้สบายถอยหลังเห็นละ
จริงเหรอ
ปกติถอยหลังไม่เห็นไง
อ๋อ
รถตู้นี่มันช่วงยาวครับถ้าไม่มีกล้องถอยหลังเนี่ยลำบาก
แล้วก็มันกว้างเนาะ
เดี๋ยวมันมีอีกเครื่องเนี่ยพี่ก็ให้ดาไปเครื่องเก่าที่ติดรถมาไม่ค่อยมัน
อ๋อดาไปแล้วใช่ไหม
ยังอยู่ไหนเอาไว้ไหนไม่รู้ละเดี๋ยวให้ดาไป แม่ทำมาหรือยัง
มีในกระเป๋าอยู่ หรือว่าแมนปะวะ อุ้ยอุ้ยสายไฟสายไฟ ไปตลาดหนองบัวแดงนะ
ที่ไหนดีแล้วแต่
หนองบัวแดงก็ได้
หรือว่าเราไม่งั้นอ่ะ
ไปดูบ้านเหล่าก่อนไหมล่ะ
จะซื้อแค่ผัก ซื้อผักซื้ออะไรมากินกับน้ำพริกอ่ะเนาะ
ค่ะไปดูบ้านเหล่าก่อนก็ได้งั้นน่ะ
ไปเดินตลาดบ้านเรา
แต่ว่าถ้าหนองบัวแดงเราอาจจะโชคดีมีปลา ปลาแม่น้ำด้วย
เวลานี้คงไม่ทันละ
กี่โมงแล้วเนี่ย
3:48
อ๋อมีจอให้ดูแล้วเนี่ยสบายแล้วเนี่ยนี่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 
นี่เวลาถอยมีจออย่างนี้แหละเมื่อก่อนนี้ไม่มีเวลา มีมอเตอร์ไซค์
อ่ามีเด็ก
มีเด็กมีใครมายืนหลังรถเนี่ย
เพราะว่ารถสูงๆเยี่ยมจะมองข้างหลังไม่ค่อยชัดเนาะ
ไม่ค่อยเห็นคือบางทีเรารถไปจอดปุ๊บ เราจอดแป๊บเดียวแต่เรามัวดูแผนที่ดูอะไรอย่างเงี้ยมีมอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดท้ายเรา
อืม ชนเลย
แล้วเราไม่เห็นไงเวลาเราจะถอยคือเราเนี่ยถ้ามองอย่างนี้มันไม่เห็นมอเตอร์ไซค์แน่นอน
โอ้ วันนี้อากาศร้อนมากเป็นอะไรไม่รู้
ตัวนี้เป็น Android ดู YouTube ได้นะ
ฮะ
ตัวนี้เป็นตัว
จริงอ่ะ
Android
อ่า
ดู YouTube แท็บเป็นทัชสกรีน
แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธ เออเลิศกว่าเดิมนะ
แล้วนี่กล้องวงจรปิดตัวนี้ก็ติดหน้าหลังอันนี้ ซื้อวันที่9เดือน9 2,000 กว่า
อืมค่ะ 2,000 กว่าเออไม่แพง
เหลืออยู่ 1,900ตัวนี้ตรงเป็นตรงรุ่นตรงกับโตโยต้า
เก้า อ่า
ใส่โตโยต้าไม่ต้องเปลี่ยนปลั๊กเลย
คือเสียบก็โอเคแล้วใช่ไหม
ช่างเขาก็ไปใส่ก็เสียบเสียบโดยไม่ต้องซื้อปลั๊กใหม่
แล้วตอนนี้คือเชื่อมต่อกับมือถือ
แต่ว่าเราต้องปล่อย
สัญ
Wi-Fi ใส่มันนะ
อ๋อเหรอ
เราต้องมี Wi-Fi ใส่
ไอ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi แล้วก็เล่นดูหนังอะไร
เราต้องปล่อย Wi-Fi ให้มาให้เขาอะ พี่ว่าพี่จะซื้อตัวนั้นอยู่ ซื้อ มันเป็นตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ที่เท่านิ้วโป้เนี่ยเสียบในรถเนี่ยมันก็จะใครอยู่ใครจะขึ้นรถตู้เราไม่มี Wi-Fi ใช้ก็ ใช้ Wi-Fi ได้
ปัดถู
หาตัวแรงๆเอาไว้อัพคลิปเวลาเราเดินทางเงี้ย
อ่าโอ้โอ้ดีดีอยู่นะ
เอาตัวสัก20 เมก
เราค่อยไม่ได้ไปนั่งแวะตามปั๊มกินกาแฟ
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวลุงเด่นกับน้องฝ้ายจะพาไปเดินตลาดที่ตลาดเทศบาลบ้านเหล่านะครับใกล้ๆกับบ้านลุงเด่นห่างไปประมาณสัก1กิโล2กิโลนะครับก็เป็นตลาดแบบบ้านๆเหมือนกันเดี๋ยวพาไปเดินดูนะครับเผื่อได้เมนูเด็ดๆมาจัดตอนเย็นนี้เลยครับ ไปเรามาเดินดูเอาของไปส่งเรียบร้อยแล้ว
ค่ะใช่แล้ว
ของมันตกค้างเจ้าหนึ่งก็เลยจะเอาไปส่งเดี๋ยวเรามาเดินดูตลาดบ้านเราตลาดนี้ก็ ลุงเด่นอยู่มายาวนานแล้วผมเคยมาทำงานอยู่ที่นี่ผมเคยมาเปิดร้านอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
กี่ปีอะเกือบ 10 ปี
10
รู้จักแม่ค้าที่นี่ดีหมดทุก <laughs> รู้จักพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ดี
จะเอา
นี่
เป็นผักนี่ก็สวย
ฮะ เมื่อวานพี่ก็ซื้อบวบไว้นะโอ้สะเดาหวานสะเดาเพิ่งมาเนาะ ปกติไม่ค่อยมีสะเดาเนี่ยมันมีสะเดาด้วย มีบวบ บวบเมื่อวานซื้อไว้บวบขายจะได้ครับ โล30 บาท พี่ซื้อไว้เมื่อวานยังไม่ได้กินหรอก
แกงใส่ปลา อ๋อแกงใส่ปลาดุกก็อร่อย
เอาไปนึ่งกินกับแมงจอนนั่นแหละ ไปไหมเดินทางนี้ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ใช่กิน
แมงจี้กุงแม่ค้ารู้จักโรงเรียนดี
อันนั้นน้อยนี่น้อยอย่างแฮม
เอาอะไรอีกอะตัวเอาหน่อไหม
อันนั้นอันนั้นอันนั้น
ผักพายเรือ นี่ผักพายเรือมัดกี่บาทครับนี่
10 บาท
อันนี้กินกับน้ำพริกอร่อยนะ เนี่ยกินน้ำพริกอร่อยจริงเดี๋ยว มันดำอะ
ผักพาย
ผักพายเรือ ใบเขาเหมือนคล้ายๆกับไม้พายเรือเนี่ยออกขมๆหวานๆ
ผักนี้ไม่เอานะ
ไม่เอาวะผักชีลาวไม่ได้จะเข้ากันผักชีลาวต้องเอาไปใส่อ่อม หน่อไม้กี่บาทครับหน่อไม้
ไม่20 บาทเจ้า
เอาหน่อไม้ได้ไหม
เอาเนาะ อ่า เป็นอะไรละใช่ ย
เป็นอยู่50 บาทจ้ะ
50 บาท
50 บาทนี่มาไหม
เอาสิ
50
ไปต้ม
อ้าว50 55จ้ะ คุณมาเอาไปไงนะ
ใหญ่แล้วเจ้า เบาแล้ว
นี่เขาก็มีจี้กุ้งขายนะ วันนี้กุ้งเต้นสดมากดูพี่น้องดูนี่กุ้งแบบ
จริงเอาไปคั่วใส่เกลือก็อร่อย
กุ้งเป็นๆเลย
อุ้ยปลากระโดดออกแล้ว
ปลาออก ปลาออกไป พริกเอาพริกสองแบบเลยวันนี้พริกหนุ่มกับพริกอะไรพริกหนุ่มกับพริกชี้ฟ้าแดง
จินดาแดงจินดาแดง
กีดาแดงเนาะ
จินดาแดง
ครับ
ตะไดเจ้า
5 บาทจ้ะ
20 บาทเอามะเขือไปต้มไหม
มีแต่มะเขือ
เออแต่ผักในสวนมีอยู่เดี๋ยวไปเอาฟักทองมานึ่งเนาะ
เนาะ
ที่ย่าปลูกอ่ะ ไป
ได้ค่ะ
เจ้าประจำครับผักมาซื้อร้านนี้แหละ ไป ลุงนองกาแฟสดเจ้านี้เจ้านี่
เออ
ลุงนองรวมมิตรเจ้านี้กินประจำมาซื้อทุกวันใช่ไหม
นี่เป็นยังเป็นโบราณอยู่เลยเนาะ
ใช้มีดใส่เอา แกแบบเข้มข้นเลยนะมันใส่ ตามน้ำพริกตามพริกยี่กุงครับ
ของหากินยากเนาะ
โอ้โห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 
อ๋อสวัสดีค่ะวันนี้ไปไหนมา
ไอ้เจ้าอ่ะพี่หนองหานนะ
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อทราบที่คุณดังแบบเดียวเนี่ย
มากล้าไปเลยตัวนี้
ผมพาไปหาปลาเลย
<laughs> มันกล้าไปแถวนั้นแหละ
ไปเสียกี่วันแล้วน่ะ
ประมาณ3-4 วันน่ะ
ก็เห็นแกขับรถมาใส่จักรยานผ่านหน้าบ้านทุกวันอยู่นะ
เช็ด แต่มันเหม็นห้อยหมื่นลงไปอ่ะ
แกน่าจะเศร้า
จับไปจับอีกกับเปื่อยละ
2-3 วันก่อนนั้นฝนตกด้วยเนาะ
ฝนตกเลยครับผม อันนี้จะไปไหนครับผม
จะกลับบ้านแล้วค่ะ
เอากู้ชีพเชียงรุ้งกู้ชีพเชียงรุ้ง
ไปยังไปกินยังเอาไหมเอาน้ำหวานไหมคะ
เก็บท้องละ
อย่าให้มันกินเยอะมันจะอ้วนมันจะอ้วน <laughs> แต่อย่างไหนดูนี่มาดูนี่ในรวมมิตรหน่อย รวมมิตรลุงน้องไง
ค่ะแน่ค่ะพ่อค้าก็อารมณ์ดีนะเนาะ แวะมาซื้อได้ค่ะ
<laughs> ไป รู้ไหมเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องอะไร
เรื่องอะไรคะ
ที่คุยกับกู้ภัยเมื่อกี้
อ่า
FC เขาอาจจะสงสัยว่าคุยกันเรื่องอะไร ถ้าเพื่อนๆจำได้ที่เรา
ลุงที่เราไป
เคยเอาไก่ย่างไปให้ลุงแกเลี้ยงควายอยู่ที่หนองสถานบ้านหนองหวายครับ เพิ่งรู้ข่าวเมื่อกี้เองว่ามีแกหายไป 3-4 วัน
3-4 วันแกญาติพี่น้องเขาก็ตามหาแล้วหาไม่เจอก็คิดว่าเออเหมือนกับว่า เดินหลงป่าหรือว่าไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่ได้ไปดูตามอ่างน้ำเพราะว่า
แกเลี้ยงควายอยู่ที่หนองสถานนะแกไม่กลับบ้านแกก็มีบ้านเป็นเพิงอยู่ที่หนองฐานนะแล้วก็ หายไป 3-4 วันละ คือเพิ่งมีคนไปเจอวันนี้ว่าเสียชีวิตแล้ว
แต่วันแรก2 วันแรกก็ได้ยินเขาว่าที่เมื่อเช้านี้นะก็ลูกก็ไปตามหาแถวนั้นอยู่นะใกล้ๆเพราะมันไม่เจอค่ะ ไม่เจอ แล้วเขาก็ตามไปตามทุ่งนาตามอะไรที่พ่อเขาที่มีไร่มีนาก็ไม่เจอ แล้วเมื่อเช้าก็เลยวนมาดูแถวที่แกพักอีกทีนึงก็เจอเป็นศพ แต่ลูกเขาก็ไม่รู้ว่าพ่อเสียกี่วันแล้วอ่ะ
แล้วก็วันนี้มันแดดออกจริงแต่2-3 วันก่อนอะฝนมันตกเรื้อรังมาก
ค่ะ
ฝนตกหยุดตกหยุดตกหยุดคือเขาอาจจะลงไปอะไรตรงในหนองแถวนั้นแล้วก็คนแก่แต่ว่ายังแข็งแรงอยู่นะ เดินหลังค่อมๆหน่อยแล้วมีจักรยานคันเก่าๆคันหนึ่งเขาก็ขับมาผ่านหน้าบ้านทุกวันอ่ะ
ค่ะ
หรือพี่ฝันพี่ยังเห็นแกอยู่นะวันสองวันเนี่ย
ไม่เห็น เพราะว่าลูกเขาตามหา2-3 วันแล้ว
ก็ไม่เห็นมีผู้ใหญ่บ้านประกาศทำไมเขาไม่ออกข่าวออกสื่ออะไรอ่ะ
ก็แกก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ลูกไม่คิดว่าจะตาย
ไม่
ก็คิดว่าหายเอาวัวเอาควายไปเลี้ยงที่อื่นอย่างเงี้ย
ครับก็ถือว่าเป็นแสดงความเสียใจ
ก็เสียใจกับครอบครัวค่ะ
กับญาติเขาเนาะ ลุงที่เราเคยเอานี่ไปให้แหละ
ตาน่าจะลื่นตกน้ำเพราะว่าฝนมันตกมันลื่นด้วยเนาะ
ครับ
เป็นอุบัติเหตุ
ตลาดสดบ้านเราครับตลาดสดเทศบาลบ้านเราครับนี่ บ้านละเดี๋ยว
ค่ะ
ไปเก็บผักกันดีกว่าครับ
ผักของย่า
โลกมากหลังบ้านนะแต่ว่าผักก็ปลอดสาร ออร์แกนิก1,000,000%โอ้ต้นไม้นี่ตายหมดมีใครมีความรู้หรือเปล่าเนี่ย นี่ที่เราไปต่อเติมมันนะครับพี่น้องมาดูอันนี้ กำลังสวยเลยหรือมันไม่ได้กินน้ำหรือเปล่า
น่าจะเป็นชื่อลาหรือว่าอะไร
นี่ครับพี่น้องมันไปเป็นแถวเลย
ถ้ามันไม่ได้กินน้ำพวกนี้มันก็ไม่ได้ตายนี่
นี่พวกนี้เขียวไซเกาหลีเนาะแต่มันมี3-4 ต้นเนี่ยเห็นไหมดูไหม
หนึ่งไม่น้ำปูนก็เป็นเชื้อรา
นี่ครับ เนี่ย3-4 ต้นลามไปต้นนู้นอีกแล้วเนี่ยเสียเขียวๆนั่นต้นแรกนั่นก็เป็นอีก นะครับ ไปเก็บผักดีกว่าเก็บผักมากิน
เดี๋ยวไปดูผักคุณย่าปลูกไว้
ระวังนะถ้าเธอเหยียบไม้ตรงนี้ถ้าเธอล่วงลงไปนี่ รับประกันนะ
เสียบจึ๊ด
อีเนาะ เขามาทำร่องน้ำหน้าบ้านให้อย่างนี้นะครับ ของหมู่บ้านครับ รู้อย่างนี้ไม่เอาต้นมะนาวทิ้งก็ดีอ่ะต้น <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับต้นมะนาวเลย ที่จริงๆแล้วไอ้ท่อเนี่ยน่าจะให้เขาเอาไปนะเอามาทิ้งไว้บ้านเรานี่ไม่มีแรงขนอีก มาดูหน่อยผักกินกับ ตำน้ำพริกจิกกุงพี่น้อง เดี๋ยวชวนยิงดาชวนน้องอ้อยมากินข้าวด้วยกันนะ นี่เราจะเก็บนี่ก่อนนี่เห็นนะมันโลกๆอย่างนี้มันปลอดสารนะครับ อันนี้แมลงไม่กินโอ้
นี่ อุ้ยลูกโตโตเลย
เนี่ยกินกับน้ำพริก
เราไม่ได้เอาถุงเอาอะไรมาใส่เนาะ
นี่ไหม
อู้ ใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวเราไปครับดึงแรงงั้นดิเดี๋ยว ต้นมันขาด นี่ไหมพี่เห็นอยู่ตรงนั้นลูกหนึ่ง พี่เห็นมันวางอยู่กับพื้นมันก่อนโอ้แตงกวาสองลูกนะไปเอามา แตงกวา ให้ดูแตงกวาหน่อย แตงกวาพี่น้องอันนี้ปลอดสาร
อันนี้ลูกเล็กอยู่ไม่เอาเอาลูกเดียว
กินได้ละ ระวังเครือมันขาดนะ
แต่มันเป็นหนามเนาะ
แตงขี้ไก่แตงเนี่ยนะหอม นี่ผักก็กินกับน้ำพริกจี้กุงนะ
เอาฟักทองไหมฟักทอง
ฟักทองก็เอาโอ้มันน้อยเอาน้อยไหม นี่อันนี้ก็นึ่งอร่อย นึ่งกับน้ำพริก
โอ้ย เสื้อ
แก่ไหมเนี่ยเงี้ย ก็ยังอ่อนอยู่ นี่เหรอแก่ไหมเนี่ยมันไม่ได้มาเก็บอ่ะโอ้นี่แก่จัดแล้ว ระวังแตนนะเนี่ยไม่ได้เข้ามานานละอ่ะ
แล้วก็ฟักทอง
อุ้ยอุ้ย
เสียดายมันเอาแล้วให้มันแก่ดีกว่าไหม
ฟักทองนี่ไปไหนละ
ก็อยู่นั่นแหละ
อ๋อนึกว่าฟักทองหายนี่ฟักทองนี้ลูกหนึ่งครับเห็นไหมโอ้ปลอดสารนะพี่น้องเนี่ยสวยๆเลย
ให้มันแก่ดีกว่า
มันมีอีกหลายลูกอยู่
ถ้าลูกเล็กๆเอาไปกินได้อยู่
เดี๋ยวพี่พาดูข้างในมีอยู่ไปเอาข้างในไป ส่วนเราไม่ได้เข้ามาเลยนะพี่น้อง
โอ้ย
บรกมากวันก่อนโรงเรียนมาขุดกระชายนี่นะครับกระชายขาวไปทำขนมจีนน้ำยาปลาช่อน เมื่อวานอร่อยมากกินทั้งวันเลย
เดี๋ยวดูกันว่ามีนี่อีกไหม
นี่
นี่
มีฟักทองอยู่ในนั้นลูกหนึ่งไปเอาดิ ลูกเล็กอะเล็กมากนะ
เอาลูกเล็กๆไปนึ่งอร่อยไปลวก
เห็นไหมเนี่ยวางกับพื้นนั่นน่ะนั่นน่ะ
นะ
นั่นน่ะไปเอาหยิบมาเลย
เออโอ้ยมันเป็นหญ้านี่อย่างกันไม่มีใครมาตัดหญ้าให้เราเนาะ
นั่นต้นข้าวสาลีนะครับเนี่ยมาดูหน่อย เนี่ยแก่พอดี
นี่เหมือนกับมันจะแก่แล้วนะ นี่มันแก่
แก่จะ เอาไปเลยมีอีกไหม
พาดูไหม
หาดูหน่อยมันมีอีกไหมเดี๋ยวพี่หาดูก่อน มันอาจจะมีแต่มันรกอ่ะ ปลอดสารครับพี่น้อง
นี่มันน้อยอยู่นี่
ไหนออร์แกนิกออร์แกนิก ไหน นี่ถั่วพลูเนี่ย โอ้มันนี่พอดีเลยเนี่ยกำลังเอาไปนึ่งอร่อยเลย นึ่งกินกับน้ำพริกครับ
กันนะป้าเด็ดหน่อย
คือเหนียวจัง เหนียวจังเดี๋ยวเอามีดให้อ่ะ เหนียวจังเลย นั่นฟักทองอยู่ข้างรั้วนี่ลูกนึงเอาไปเลยเนี่ยพอดี
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวนะ จึ๊บ ไปดูฟักทองนู่นไป ดอกแคก็มีน่ะ ทำถาดใหญ่ๆเลย นี่ นั่นแหละเห็นไหมเห็นฟักทองไหม ดูซูมดูดินี่แหละ
อ๋อผุนไล่ๆผุนของเฮ้าแต่
นั่นแหละนั่นแหละ
ป้าเดินเข้าไปเอาเลยไป
นั่นแหละ
ป้าใส่
เดี๋ยวแปลให้
ป้าได้ไปเอาหน้า
เอาไหมฟักทองลูกเนี้ย มีลูกหนึ่ง ลูกเล็กๆก็มีอีก มันมีต้นมันมีมะนอยป่านี่ต้นนั้นต้นนี้ออกยังไง เอาเลยเหรอโอ้ยังไม่ได้ทัน
เอาเลย แก่แล้ว
ฮะ
มันแก่แล้ว
ย่ามาปลูกให้ก็
ใช่มันแก่มันพันลูกเล็ก
ช่วงก่อนมันนี่มั้ง มันไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยมันไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาสักอย่างครับ
เดี๋ยวดูอีกหน่อยถ้าไม่งั้นมันก็จะเน่าเลยนะเนี่ย
ใช่ต้นมันเล็กมากใช่ไหมคือมันไม่ได้ใส่ปุ๋ย คือ ปลอดสาร 1,000,000% เดี๋ยว
มีอีกไหม
นี่มาดูนี่นี่ฟักทองอู้นี่ถั่ว
เอาเลยนะ
ลูกนี้พอดีเนาะ เอานี่เอาลูกนี้แหละไปนึ่งนี่ครับเนี่ยไปนึ่งกินตอนเย็นนี่ครับ ปลอดสารปลอดสาร
อุ้ยอันนี้
นี่
นู่นอีกลูกหนึ่งป้านู่นเอาไปเลยเดี๋ยวมันจะเน่าเฉยๆนั่นแหละ
เอา ไปนี่แหละ มันยังไม่แก่
จริงเหรอ
เอากินไม่หมดแล้ว อีก 2-3 วันเข้ามาเอา ตามพื้นนี่คงจะเยอะเหมือนกันแหละแต่ว่า
เยอะนะเพราะว่ามัน
มันไม่เห็น
<coughs>
แค่นี้พอกินแล้วเนาะ
จ้ะ
ผักเราคงจะนึ่งอลังการมากตำน้ำพริกจิกุงรอดูด้วยกันพี่น้องไป ก็แป๊บเดียวได้ผักไปกินนะครับพี่น้องนี่
ประหยัดการซื้อผักไปเยอะเลยนะเนี่ย
แล้วก็
ที่จริงอย่างเงี้ยก็10 บาทอะไรอย่างเงี้ย
ปลอดสารด้วยไงครับสารด้วยอย่างเงี้ยกินแล้ว
ฟักทองก็น่ารักน่ารักแต่แก่แล้วนะเนี่ย
สบายใจ แน่นๆเลยแหละ
นั่นฟัก
ไปเดี๋ยวเราไปดูเมนูตอนเย็นแล้วนะครับพี่น้องจะกิน น้ำพริกจิกุง วันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นเมนูอะไรนะเมนูระวังนะระวัง
นักร้องใต้ดินเหรอ
นักร้องใต้ดิน ไม่มีไขมันนะกินแต่ผักกับจิกุง ปองคุณก็ไปไหนไม่รู้นะ
อยู่ในบ้านแล้วมั้งเมื่อกี้เห็นทีวีแป๊บ
ครับเดี๋ยวอีกหน่อยเขาทำถนนตรงนี้เสร็จก็คงจะดีขึ้นมันตอนนี้ไม่มีวงสวิงเข้าบ้านเลย
ที่จริงนะมะนาวที่เราว่าเนี่ย
ต้นมะนาวไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยอ่ะรู้อย่างนี้
อยู่
ตัดกิ่งออกก็พอ
อันนั้นแม่ไอ้นั่นนี่คือหมุดบ้านหรือเปล่าน่ะเก็บไว้ดีๆนั่นน่ะ
ก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อืม ที่ว่าเขาตัด
คลิปเราถ่ายมานานพอสมควรนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามแล้วกันนะครับว่าเย็นนี้จะมีหญิงดามากินข้าวด้วยหรือเปล่า แล้วตำน้ำพริกจิกุงสูตรไหนผักเยอะๆเลยเนาะ
ค่ะเอาผักเยอะๆเลยเนี่ย
นึ่งผักนึ่งปลากันครับนี่โอ
กินแบ้ บอาหารเมนูสุขภาพวันนี้
จิกุงเลยนะเมนูสุขภาพ
ฮะ
กินจิกุงเลยนะเมนูสุขภาพ
เอามันมีโปรตีนเนาะ
อ๋อเดี๋ยวรอดูครับจิกุงเยอะเลยเป็นทุกเป็นกระสอบเลยครับขอบคุณ พ่อกับแม่น้อง พอลลี่นะ
ค่ะดีค่ะ
ที่เอาของมาฝากให้เอาจิกุงมาฝากลุงเด่นครับวันนี้
เอานักร้องใต้ดินมาจากบนดอยเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวจะเป็นเมนูแบบไหนตอนเย็นๆเราพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปล้างหน้าล้างตาเตรียมข้าวเตรียมของดีเดี๋ยวมา
ค่ะ
ถ่ายคลิปนั่งกินข้าวกันเย็นๆบรรยากาศวันนี้นะครับทดสอบไฟใหม่ด้วยไฟจะสว่างดีหรือเปล่าต้องรอดูด้วยกันนะครับวันนี้เนี่ยลุงเด่นกับน้องฝ้ายขอตัวไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครัวลุงเด่น Family ค่ะ
ครัวลุงเด่น Family นะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ ค่ะมากินข้าวน้ำกันเด้อ
จ้า